อัปเดตล่าสุดจากทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับผมท่านอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับข่าวนี้นะครับผมให้กับชาวพุทธเราให้กับพระพุทธศาสนาของเรานะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปตามกลุ่มต่างๆนะครับผมแชร์ไปกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์หรือว่าแชร์ไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวของแต่ละท่านได้เลยนะครับสำหรับโพสต์นี้นะครับผมก็มันเป็นประเด็นร้อนนะอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนมากๆที่มีการแบบ ฟ้องร้องกันนะครับในเรื่องของคำว่าว่าหรือคำว่าไหว้กันแน่ก็มีการถกเถียงกันซึ่งผมก็ได้มีการไลฟ์สดอธิบายทุกช็อตนะครับผมไปเมื่อคืนนี้แล้วแหละนะท่านใดที่ ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังย้อนหลังดูแต่ทีเนี้ย ทางทนายอนันต์ชัยได้มีการแชร์ แชร์ของ กงชินนะครับผมของกงชินมาคือกงชินเนี่ยคืออธิบายได้ดีมากๆใช้คำนี้แล้วกันนะครับซึ่ง ทนายอนันต์ชัยโพสต์ว่า ไหว้หรือว่าน้องไนท์เหมือนไหว้ หรือว่าพระพุทธเจ้า ความหมายคุณกงชินเปรมวดีเขียนไว้ดีมาก นะครับก็มามาดูว่าทาง กงชินนี่นะครับผมเขียนไว้ว่ายังไง ไหว้หรือว่ามีค่าเท่ากันคือ เทียบคุณของตน เหมือนพระพุทธเจ้า หนึ่ง ไหว้น้องก็เหมือนไหว้ท่านพ่อหมายความว่าไหว้น้องก็เหมือนไหว้พระพุทธเจ้า เท่ากับมีอานิสงส์เหมือนกัน มีสวรรค์เป็นต้น สอง ว่าน้องก็เหมือนว่าท่านพ่อหมายความว่าตำหนิน้องก็เหมือนตำหนิพระพุทธเจ้า เท่ากับมีโทษเหมือนกันมีนรกเป็นต้น ดังนั้นจะไหว้หรือว่ามีค่าเท่ากันก็คือการเทียบคุณของตนเหมือนพระพุทธเจ้า เท่ากับว่าถ้าไหว้ก็จะมีคุณมากถ้าตำหนิก็จะมีโทษมากเช่นกัน นี่นะครับผม เป็นคำพูดของกงชินนะครับผมที่ได้เขียนไว้นะครับทุกท่าน สาธุเลยนะครับเข้าใจง่ายเอาจริง ผมยังนึกไม่ถึงนะครับผมยังนึกไม่ถึงที่จะมาอธิบายแบบนี้นะครับต้องเป็นคนที่มีภูมิมีความรู้จริงๆนะฮะอันนี้ผมชื่นชมเลยกงชิน นะครับสุดยอดยกโป้ให้นะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับทุกท่านเออมันมัน คืออย่างอย่างผมอธิบายนะแต่ว่ามันอธิบายไปอีกมุมนึงแต่ว่าคือความหมายก็คล้ายๆกัน นะครับผมก็เลยบอกว่าจะไหว้หรือจะว่ามันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ต่างกันอะไรประมาณนี้ผมผมก็ผมก็พูดประมาณนี้นะครับเออแล้วผมก็ให้เหตุผลให้ วิพากษ์วิจารณ์ช็อตๆๆๆไปนะครับผมเออ นะอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการในการ อธิบายของแต่ละคนนะแต่ว่าของกงชินนี่คือว่า คือคือดีเข้าใจง่ายมีความหมาย นะครับแล้วก็เป็นกลาง นะ <laughs> เป็นกลางนะเนี่ยเออที่เขาเขียนแบบนี้คือเพราะว่า มันเป็นการเปรียบเทียบตัวเองอะนะครับเหมือนกับพระพุทธเจ้าเลยนะครับ เออ ถ้าด่าก็มีโทษอ่าถ้าไหว้ก็มีคุณอ่าเข้าใจง่าย <laughs> อันเนี้ยเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้เลยนะเอาจริงๆคือเอาไปให้เหตุผลกับศาลท่านได้เลย นะครับก็ฝาก <laughs> ทนายอนันต์ชัยแล้วก็คนที่คนที่โดนอ่ะ <laughs> พี่อะไรนะไม่ใช่พี่สิอ่ะพี่นั่นแหละก็คือพี่ที่อยู่ในอ่า ช่องข่าวไทยนิว <laughs> นะครับผม พี่ต้องเก็บข้อมูลตรงนี้ไปนะ นะครับผมเอาไปเสนอต่อศาลได้นะครับผมเอออ่ะให้เหตุผลว่าอัน ที่ไม่เหมาะสมยังไงเราก็อธิบายไป นะครับเราก็แสดงเจตนาแสดงจุดยืนของเราอะนะครับผมที่ที่เราเป็นชาวพุทธอะเนาะอืมผมก็ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ <laughs> แต่ว่าผมก็พูดตามความที่ผมแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันอะไรประมาณนี้อุ้ยขอบคุณขอบคุณกงชินเลยนะครับขอบคุณทนายอนันต์ชัยที่แชร์มาให้จอนนี่ได้เห็นผมก็ได้ความรู้เพิ่มมาอีกนึงนะครับผมและได้ความเข้าใจเข้ามาอีกนะครับเพิ่มเพิ่มปัญญาของเรานะครับเออ นะ เอ่อทีเนี้ยนะครับผม ก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับผมที่แบบผมประประทับใจมากทุกท่านอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะทุกท่าน โพสต์นี้ช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์ผมฝากติดตามเอ่อ Facebook ผมด้วยนะ Facebook Johnny Family นี่แหละชื่อเดียวกันกับ YouTube นะ TikTok ก็ชื่อนี้ Johnny Family เหมือนกันผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย นะครับก็ฝากทุกท่านติดตามให้กำลังใจนะครับผมในการผมโพสต์ คลิปสั้นนะครับผมข้อความสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับผมก็ ฝากฝากช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนะครับ นี่ไงครับผมนี่นะครับคือผมก็ได้มีโอกาสได้ร่วม ร่วมพลังกับ Avenger แล้วนะครับผม ท่านใดสนับสนุนผม Avenger นะครับต้องทำภาพขึ้นมาสวยๆ ให้ผมเป็นตัวอะไรดีนะครับผมจัดมาเลยนะครับผมจัดมาเลยนะครับอืม แต่ว่าคำคำพูดของทนายอนันต์ชัยนี่ใช้คำว่าอะไรนะทนายมูลนิธิเอ้ยไม่ใช่พูดผิดขออภัยมูลนิธิทนายกองทัพธรรมมีทหารกองหนุน เฮ้ยผมเป็นทหาร ทหารในอเวนเจอร์นี่ควรจะเป็นตัวไหนดีนะตัวการ์ตูนนะครับตัวไหนก็ได้แหละนะครับผมที่เอามาแล้วแบบมัน มัน มันเหมาะสมนะครับผมผมยังคิดอยู่นะตอนนี้ เออจอนนี่แฟมิลี่ สนับสนุนคลิป แก๊งลัทธิเชื่อมจิตเดี๋ยวนะจอนนี่สนับสนุนคลิปแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเหรอหมายถึงว่าผมไปสนับสนุนเขาเหรอ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะงงนะบางคนอาจจะอ่านแล้วเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยสรุปแล้วมันอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งไหนอะไรประมาณนี้อยู่ฝั่งเดียวกันหรือเปล่า อันนี้แซวเล่นแซวเล่นนะครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณ ทนายอนันต์ชัยที่เห็นในในความตั้งใจดีของผมในการนำเสนอของผมนะครับ ผมก็นำเสนอแบบ จะบอกว่าไงดีอ่ะมันเป็นมันเป็น มันเป็น ข้อมูลนะครับหลายๆด้าน นะครับถ้าในช่องผมนะเป็นข้อมูลหลายๆด้าน แล้วก็เป็น ผมก็พยายามที่จะแบบใช้เหตุใช้ผลมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ให้เกิดข้อคิดสิ่งสำคัญคือผมต้องการให้เกิด ให้เกิดข้อคิดกับ พี่น้องประชาชน นะครับ ชาวพุทธ นะครับผม อันนี้พูดจริงๆจากใจเลย ไม่ ท่านใดยังไม่ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปช่องผมนะแบบว่าหลายๆคลิปลองไปไล่ดูไม่เชื่อ ลองไปไล่ดูทุกคลิปเลยว่าผมทำคลิปแนวทางไหน แบบไหนนะครับ อ่า นะครับคือแต่ละคลิปของผมเนี่ยคือมันมันมันมีความหมาย นะครับต้องต้องบอกนี่ว่ามีความหมาย นะครับ เออนี่ก็ฝากช่วยกันแชร์นะครับผมสิ่งสำคัญที่ช่วยกันแชร์ถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนนะครับผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยนะก็แค่ดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบไม่กดข้ามโฆษณา นะครับ ถ้าเกิดว่าโฆษณาไหนมันสิบนาทีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็กดข้ามไม่ได้ว่าตรงนั้นอันนี้มันเกินไปมันยาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันนานเกินบางโฆษณาก็เป็นชั่วโมงนะครับก็มีนะชั่วโมงสองชั่วโมงคือโฆษณาตรงนี้มันมาจากไหนมันมาจากคลิปวิดีโอของ YouTube นั่นแหละที่แต่ละช่องอ่ะนะครับผมโปรโมทคลิปตัวเอง ผ่าน YouTube นะครับ YouTube ก็เลยเอามาแปะใส่เป็นโฆษณาให้คนอื่นได้เห็นคลิปนั้นๆ เข้าใจไหมครับก็เหมือนกับ TikTok นั่นแหละที่มันมีให้โปรโมทคลิปอ่ะนะครับอย่างนั้นเลยเสียเงินพูดง่ายๆคือโปรโมทเสียเงินซึ่ง ช่องผมถามว่าเคยทำไหมผมเคยทำครั้งครั้งเดียวเมื่อนานมาแล้วนะครับผมนานมากจนจำไม่ได้ นะครับแต่ว่ามันไม่คุ้มไงมันไม่คุ้มมันเสียคลิปหนึ่งอ่ะเสียเงินไปแบบสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ ยอดวิวกลับมามันมันได้นิดเดียวแล้วก็ได้เงินไม่ถึงสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ก็ก็เล่าให้ฟังเป็นความรู้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ